พวกเราเชื่อไหมครับว่าความคิดเป็นตัวกำหนดการกระทำแล้วก็การกระทำเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิต สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อเรื่องนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตอนช่วงสมัยที่เริ่มเข้ามหาลัยใหม่ๆนะครับผมพบว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นเด็กติดเกมนะครับเพื่อนน้อยพูดไม่เก่งแล้วผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเป้าหมายชีวิตอะไรเลยนะครับคือตอนนั้นถ้าใครมาถามว่าอนาคตอยากจะเป็นยังไงเนี่ยก็ตอบไม่ได้นะครับบอกได้แค่ว่าอยากเล่นเกมอย่างเดียวไม่เคยอยากคิดที่จะมีรถไม่เคยอยากคิดที่จะมีบ้านไม่เคยคิดที่จะเลี้ยงพ่อแม่นะครับไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิตเลยก็ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จอะไรยิ่งใหญ่ได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตอนผมเรียนจบมหาวิทยาลัยเนี่ยผมกลับมีธุรกิจนะครับที่สร้างยอดธุรกิจปีหนึ่งประมาณกว่า10ล้านบาทได้นะครับสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่ผมเปลี่ยนความคิดตัวเองนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ความคิดที่ทำให้ผมสามารถที่จะเปลี่ยนการกระทำนะครับและสุดท้ายก็คือสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตได้เผื่อว่าใครอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับได้มีโอกาสผ่านมาฟังแล้วน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับข้อแรกเนี่ยแนวคิดข้อแรกนะครับผมคิดว่าเป็นแนวคิดอันแรกๆเลยที่สามารถทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แนวคิดที่ว่าก็คือการประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันมี3ระดับคือตอนที่ผมเริ่มต้นชีวิตมหาวิทยาลัยที่บอกว่าก็ยังไม่เคยคิดอะไรกับอนาคตนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าการประสบความสำเร็จคืออะไรทำไมต้องประสบความสำเร็จไปด้วยแต่จริงๆเนี่ยนะครับความสำเร็จในชีวิตมันมี3ระดับด้วยกันระดับที่1ก็คือระดับของการเรียนครับถ้าเราจะดูว่าคนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในด้านการเรียนมากน้อยขนาดไหนก็คงจะวัดกันที่เกรดวัดกันที่มหาวิทยาลัยวัดกันที่ใบเซอร์แต่ชีวิตเรามันยังไม่ได้จบแค่ตรงนั้นเรียนจบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปทำงานหากว่าพูดภาษาชาวบ้านให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยการประสบความสำเร็จในด้านการงานก็จะใช้ในเรื่องของรายได้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนเป็นผลประกอบการนะครับเป็นยอดขายแล้วก็เป็นตำแหน่งเป็น ยศถาบรรดาศักดิ์นั่นคือความสำเร็จขั้นที่2แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมอยากจะชวนพวกเรามาคิดก่อนว่าจำเป็นไหมครับที่คนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จในด้านการงานด้วยมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปใช่ไหมครับเพราะคนประสบความสำเร็จในด้านการเรียนหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในด้านการงานหรือคนที่ไม่ได้สำเร็จด้านการเรียนสูงอะไรมากนะครับบางคนอาจจะเรียนไม่จบด้วยซ้ำแต่เขาสามารถทำการงานสร้างธุรกิจมายิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเจ้านายของคนที่จบทางการเรียนสูงด้วยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการเรียนไม่ดีแต่เราลองจินตนาการไปอีกสักเล็กน้อยสิครับว่าถ้าวันหนึ่งในอนาคตอีก5ปี10ปีข้างหน้าสมมติว่าเราประสบความสำเร็จด้านการงานสูงมากๆเลยนะครับเช่นเรามีรายได้สักเดือนละ 500,000 บาทเลยนะครับเรามีคนนับหน้าถือตาเรารู้เป็นที่รู้จักเต็มโซเชียลไปหมดเลยนะครับคำถามคือเรายังต้องการอะไรในชีวิตนี้อีกไหมถ้าเราลองคิดดูนะครับการที่เรามีรายได้เยอะแต่เราไม่มีเวลาไปใช้เงินเลยต้องทำแต่งงานเราก็คงไม่อยากได้ชีวิตแบบนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องการเรื่องเวลานะครับแล้วเราก็ต้องการเรื่องอิสรภาพแต่ถ้ามีเงินนะครับมีเวลาอิสรภาพและเงินและเวลาที่เราได้มาเนี่ยมันต้องใช้สุขภาพของเราไปแลกพูดง่ายๆก็คือประสบความสำเร็จแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นโรคมะเร็งตับเป็นโรคความดันแบบ ขั้นร้ายแรงนะครับเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ดีอีกใช่ไหมครับหรือได้สุขภาพได้การเงินได้การงานได้เวลาแต่ครอบครัวแตกแยกก็คงไม่ดีใช่ไหมฮะเลเวลที่3เนี่ยเราเรียกมันว่าการประสบความสำเร็จในหลากหลายด้านมิติของชีวิตเพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนก็ไม่ได้แปลว่าต้องประสบความสำเร็จในด้านการงานและเช่นเดียวกันคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานสูงมากๆก็ไม่ได้แปลว่าต้องประสบความสำเร็จในหลากหลายมิติของชีวิตคิดอันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นอันแรกเลยที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่าอ๋อชีวิตเราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ การประสบความสำเร็จทั่วๆไปที่เราเข้าใจก็คือด้านการงานอย่างเดียวเนาะมันยังมีในแง่ของการที่แบบใช้ชีวิตหลากหลายแง่ครอบครัวแง่ความสุขแง่สังคมแง่สุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นแนวความคิดอันนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วที่เราไม่ได้คิดอะไรกับอนาคตเพราะเราอาจจะมองว่าอนาคตมันคือเรื่องของการงานอย่างเดียวหรือเปล่าแต่เราลืมมองในแง่ของความสุขด้านอื่นๆหรือสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับหรือมิติอื่นๆของชีวิตแนวคิดอันที่2ครับเรารอความสำเร็จได้แต่คนที่เรารักอาจจะรอไม่ได้เนื่องจากว่าตอนผมเริ่มต้นมาตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองนะครับตอนนั้นก็อายุประมาณ 19-20 นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ประมาณสัก50 นิดๆแต่เราก็ไม่เคยมานั่งคิดนะว่าแบบเราจะต้องประสบความสำเร็จเมื่อไหร่นะครับแล้วทำไมเราต้องรีบด้วยแนวความคิดอันเนี้ยผมก็ไม่ได้คิดเองนะผมก็มีโอกาสไปนั่งฟังสัมมนาแล้วก็มีโอกาสได้ยินมานะครับเขาบอกว่าถ้าตอนนี้เรา 20 แล้วเรารอให้ตัวเราเองเนี่ยตอนประสบความสำเร็จตอนเราอายุ 40 ก็คือเราอาจจะมีเงินมีเวลาสมมตินะฮะมีรายได้เดือนละแสนกว่าบาท 200,000 มีชื่อเสียงนะครับมีบ้านมีรถตอนเราอายุ 40 เราอาจจะรอได้นะแต่ตอนเรา 20 พ่อแม่เรา 50 กว่าละตอนเรา 40 พ่อแม่เราจะอายุเท่าไหร่เขาจะสามารถที่จะอยู่เชยชมหรือว่าเราสามารถทำให้เขาภูมิใจได้ทันเวลาไหมเราอยากจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศไปใช้ชีวิตด้วยกันดีๆซื้อบ้านหลังใหม่ให้อะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่แค่พ่อแม่เราอย่างเดียวนะครับแต่หมายถึงคนที่มีพระคุณกับเราหรือแม้กระทั่งลูกของเราเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราค่อยไปสร้างชีวิตตอนที่เรามีลูกเนี่ยมันก็คงไม่ทันใช่ไหมครับเหมือนกับเราหิวน้ำแล้วเนี่ยเราเพิ่งไปขุดบ่อน้ำเนี่ยมันก็คงไม่ทันเพราะฉะนั้นเรารอความสำเร็จได้แต่บางครั้งคนที่เรารักเนี่ยรอไม่ได้นะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เริ่มคิดอะไรตั้งแต่อายุยัง ไม่เยอะนะครับอันที่3ครับอุปสรรคของชีวิตที่ดีกว่าคือชีวิตที่คิดว่าดีอยู่แล้วหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบรู้สึกเนาะว่าชีวิตเราตอนนี้มันก็ไม่ได้แย่แต่ถ้าถามมุมกลับนะครับว่าเวลาที่เราไปขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโน่นนี่นั่นมีสักกี่คนครับที่กล้าขอว่าให้ชีวิตเราเป็นแบบเดิมตลอดไปก็อาจจะมีอยู่นะครับที่อยากให้ชีวิตเป็นแบบเนี้ยตลอดไปนะครับแต่ผมว่าคงไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะพอผมได้พบกับแนวความคิดอันนี้ครับมันก็เลยทำให้เราเหมือนกับไม่หลอกตัวเองอีกต่อไปอะว่าชีวิตทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะไม่ต้องขวนขวายโน่นนี่นั่นเพิ่มเพราะสมมติจินตนาการนะครับว่าเป็นไส้ติ่งนะครับแล้วเราต้องผ่าตัดไส้ติ่งอย่างเงี้ยผมเคยนะครับเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะฮะน้องชายเนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดไส้ติ่งโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับโรงพยาบาลเอกชนที่เรารู้สึกว่าเข้าไปแล้วมันก็ทำให้เราไม่ต้องไปนั่งรอหมอใช่ไหมฮะมีบริการที่ดีกว่าค่าผ่าตัดไส้ติ่งนะครับแสนกว่าบาทไปถามโรงพยาบาลเอกชนมา 3-4 ที่ปวดท้องจะตายอยู่แล้วเนี่ยแต่รายจ่ายมันเป็นแสนๆนะฮะก็ถ้าถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยเรายังกล้าบอกไหมว่าชีวิตของเรา ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับตัวผมเองเนี่ยการที่เรามักมีข้ออ้างกับตัวเองว่าชีวิตเราตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว จริงๆมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นอย่าให้ คำพูดที่บอกว่าชีวิตตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ขัดขวางชีวิตที่ดีขึ้น เพราะหลาย ๆ ครั้งชีวิตเราไม่ได้ดีขนาดนั้น และเอาจริง ๆ นะถ้าเราไปดูในโลกโซเชียลเราก็อาจจะแบบเห็นด้วยกับชีวิตของตัวเราเอง อันนี้หมายถึงของตัวเราเองเนาะที่เราก็มักจะโพสต์แล้วก็อัพรูปนะครับที่มันดีๆใช่ไหมชีวิตที่มันดูดีนะครับแต่ถามจริงๆครับว่าเราต้องการชีวิตที่ดูดีแค่ในโลกโซเชียลหรือเราต้องการชีวิตที่ดีจริงๆกันแน่แต่ในความคิดอันที่4เนี่ยบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่คนที่ไม่เจอปัญหาพวกเราลองคิดตามสิครับคนที่ไม่เจอปัญหาเนี่ยคือใครคนที่ไม่เคยเจอปัญหานะครับคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยคุณธนินท์ เจรวานนท์เนี่ยผมเคยเห็นโค้ดของเขานะครับเขาบอกว่าคนที่ทำงานทั้งหมด10อย่างสำเร็จเพียงแค่3อย่างเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วคนที่ทำเยอะก็ยิ่งผิดพลาดเยอะแต่คนที่ไม่ผิดพลาดอะไรเลยคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยต่างหากดังนั้นคนที่ไม่เจอปัญหาไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่คนที่ไม่เจอปัญหาคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลงมือทำเยอะเราก็ต้องเจอปัญหาเยอะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ความสำเร็จที่มันมากขึ้นเท่านั้นเอง ในความคิดที่5ก็คือจงทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำเพื่อที่เราจะได้ชีวิตที่คนอื่นไม่ได้คือผมว่ามนุษย์เราก็คงจะคล้ายๆกันนะครับไม่ได้มีใครที่แบบอยากที่จะลำบากอยากที่จะกดดันตัวเองอยากที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะเคร่งเครียดนะครับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่ครับรักสบายใช่ไหมครับยืนนานๆก็อยากนั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะเรารู้แล้วว่าคนส่วนใหญ่ครับไม่ได้อยากทำสิ่งที่ไม่ถนัดไม่ได้อยากทำสิ่งที่ไม่ชอบไม่ได้อยากทำสิ่งที่ไม่เท่เฮ้ยแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันนะทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำอ่ะเราก็จะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ใช่หรือเปล่ายกตัวอย่างนะครับเช่นหมอแล้วกันอย่างเงี้ยหลายๆคนรู้สึกว่าเป็นหมอดีเป็นแพทย์เนี่ยดีแต่ว่าที่ไม่เรียนเพราะอะไรครับเพราะอาจจะแบบมาเรียนหนักไหมมันต้องใช้ ภาษาอังกฤษด้วยไหมมันต้องอยู่ห่างไกลจากบ้านต้องเข้าไปเรียนในตัวเมืองไหมอะไรก็แล้วแต่แต่ทันทีที่คนคนหนึ่งเขาเห็นคุณค่าตรงนั้นเนี่ยมากจนขนาดที่เขายอมแลกแล้วเขาก็ไปทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำผลสุดท้ายเขาก็จะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ในความคิดข้อที่6นะครับอันนี้ก็เหมือนกับตอนต้นที่พูดไปก็คือความคิดเป็นตัวกำหนดการกระทำแล้วการกระทำเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตมีตัวอย่างอันนึงนะครับที่ดีมากๆก็คือคำพูดหรือวลีที่บอกว่าคนขับ3ล้อถูกหวยไม่นานนักก็กลับมาจนแล้วต่อให้ถูกหวย3ครั้ง5ครั้งเนี่ยสุดท้ายก็กลับมาจนอยู่ดีวลีเนี่ยมันหมายถึงว่าเราไม่ได้ดูถูกคนนะครับแต่ความหมายจริงๆก็คือว่าคนคนหนึ่งนะฮะที่เขา ได้ในสิ่งที่เขาไม่คู่ควรมาแต่ความคิดและการกระทำของเขาเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์นั้นหรือรักษาผลลัพธ์นั้นไว้ได้จริงๆสุดท้ายแล้วพอเขาได้ผลลัพธ์อันนั้นมาครับเขาก็ไม่สามารถที่จะรักษามันไว้ได้แนวความคิดอันนี้นะครับตอนผมเริ่มต้นธุรกิจในสมัยเป็นนักศึกษาเนี่ยมันก็ทำให้ผมคิดนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องใช้ความคิดของคนที่เป็นนักธุรกิจไม่ใช่ใช้ความคิดของคนเป็นนักศึกษามาทำธุรกิจเพราะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมันจะไปไม่รอดแน่ๆนะฮะยกตัวอย่างนะครับเช่นจะทำธุรกิจเนี่ยแต่เป็นนักศึกษาไม่มีเงินใช่ไหมครับไม่มีเงินบ้างละติดสอบบ้างละไม่มีเวลาเพราะต้องเรียนต้องอ่านหนังสือโน่นนี่นั่นบ้างละนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราคิดแบบนักธุรกิจอะครับเราจะมองในอีกมุมนึงเลยอย่างเช่นถ้าไม่มีเงินนักธุรกิจทั่วไปเวลาที่เขาอยากจะทำธุรกิจแล้วเขาไม่มีเงินเขาจะทำยังไงครับเขาไม่มานั่งบ่นแน่นอนเขาไม่มานั่งหาข้ออ้างแน่นอนแต่เขาจะหาวิธีการไม่ว่าจะเป็นไปหาคนมาร่วมลงทุนใช่ไหมครับไปขอยืมพ่อแม่นะครับไปกู้นะครับอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้มาหรือเรื่องของการไม่มีเวลาอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเวลาทุกคนมีเท่ากัน24ชั่วโมงนะแล้วคนที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาคิดยังไงอ่ะถ้าเขาไม่มีเวลาจริงๆแต่เขาอยากจะทำให้มันสำเร็จนะผมเชื่อว่าเราน่าจะตอบตัวเองได้ละว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องแลกเวลาบางอย่างที่มันสำคัญน้อยกว่าออกไปข้อที่7นะครับความสำเร็จมีป้ายราคาถ้าเราอยากประสบความสำเร็จมากกว่าเราก็ต้องยอมที่จะจ่ายราคาที่มันแพงกว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาเอาภาพความสำเร็จมาให้ดูแต่เราอาจจะคิดไปเองครับว่าคนเหล่านั้นเขาไม่ต้องผ่านความยากลำบากอะไรมาเลยเขาไม่ต้องจ่ายราคาอะไรเลยทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปนั่งคุยกับเขาเราไปลองดูในชีวิตเขาจริงๆเนี่ยเราจะเห็นเขาว่าเขาเลิกทำงานหลังคนอื่นเขาไม่ได้ไปออกกำลังกายเขาไม่ได้ไปใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไปเลยพูดง่ายๆคือ work life balance ในช่วงของการสร้างชีวิตเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินนะครับว่าคนคนนั้นประสบความสำเร็จเพราะเขาโชคดีหรือเพราะเขามีอะไรดีสักอย่างหนึ่งแล้วเราคงไม่โชคดีเหมือนเขาเราคงทำไม่ได้หรอกนะครับเราไป ศึกษาก่อนดีไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องแลกอะไรมาถ้าเรารู้อย่างนี้นะครับว่าความสำเร็จมีป้ายราคาแล้วเราอยากประสบความสำเร็จสมมติแล้วกันว่าเราอยากจะมีรายได้เดือนละ 100,000 บาทเราต้องถามตัวเองครับว่าแล้วคนที่เขามีรายได้เดือนละ 100,000 บาทเนี่ยโดยทั่วไปนะเขาจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกแบบไหนเขาจะต้องเป็นคนที่มีทักษะอะไรบ้างเขาเป็นคนที่จะต้องทำงานหนักแค่ไหนข้อที่8ครับสิ่งที่ดีมักจะไม่ง่ายสิ่งที่ง่ายมักจะไม่ดีและสิ่งที่ฟรีไม่มีในโลกไอแนวความคิดข้อนี้นะมันจะทำให้เราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับผมว่าถ้าเราพกมันไว้อะจะทำให้เราไม่โดนหลอกง่ายๆครับมิจฉาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ชอบมาล่อเราด้วย ลงแรงที่น้อยมากๆและได้ผลตอบแทนเยอะๆคือถ้ามันดีขนาดนั้นจริงๆอ่ะไม่ต้องมาบอกเราแล้วไหมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะมันต้องมีการลงแรงทั้งนั้นอย่าคาดหวังผลลัพธ์แบบการขับเฟอร์รารี่แต่ทำแบบขี่ฟีโน่นะข้อที่9นะครับไม่มีความสำเร็จใดในโลกที่ชดเชยความล้มเหลวด้านสุขภาพได้ยังไงนะครับสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆจะเกิดประโยชน์อะไรครับถ้าวันนี้ตัวเราเองมีธุรกิจ หลากหลายธุรกิจเลยแต่เรานอนไม่หลับเราซื้อเตียงราคาหลายแสนมาเรามีบ้านหลายสิบล้านบาทแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราอุ่นใจไม่ได้ทำให้เรานอนหลับได้ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องนึงที่สำคัญแล้วก็ต้องเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้สุดท้ายครับข้อที่10ความพร้อมไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องรอครับความพร้อมคือสิ่งที่เราควรที่จะสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่ารอความพร้อมครับให้ทำทั้งที่ไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเองการฝึกพูดหน้ากล้องการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองการตัดสินใจเรียนภาษาการออกกำลังกายการลดน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่ลองถามย้อนกลับไปดูสิครับว่าไอ้เรื่องที่เราอยากจะทำเนี่ยแล้วเรารอให้มันพร้อมเรารอมานานแค่ไหนแล้วครับย้อนกลับไปนะครับตอนที่ผมเองต้องการที่จะเริ่มต้นธุรกิจตอนเป็นนักศึกษาอย่างที่บอกนะว่าก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์ไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้มีนิสัยของคนสำเร็จนะครับไม่ได้มี connection มนุษย์เรานะถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรารอให้พร้อมทุกอย่างเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะมีวันได้ทำแน่นอนถ้าเราบอกว่าเราอยากจะลดน้ำหนักตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วพอต้นปีเสร็จปุ๊บเราบอกว่าเราขอ enjoy eating ก่อนตอนนี้ปีใหม่เจอเพื่อนเจอญาติเยอะเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยลดนะครับไม่นานนักคุณก็จะเจอกับวันวาเลนไทน์ตอนเดือนกุมภาใช่ไหมครับ <laughs> ขอ happy นะครับขอมีช่วงเวลาโรแมนติกกับแฟนหน่อยนะครับไม่นานนักคุณก็จะเจอตรุษจีนไม่นานนักคุณก็จะเจอสงกรานต์ไม่นานนักคุณก็จะเจอวันเกิดเพื่อนไม่นานนักคุณก็จะแป๊บๆก็คริสต์มาสแป๊บๆก็ปีใหม่อีกแล้วเรียกได้ว่าแทบจะไม่มี moment ไหนเลยนะครับที่เราจะพร้อมจริงๆเพราะฉะนั้นอย่ารอความพร้อมครับคำว่าเดี๋ยวกับเดี๋ยวนี้เนี่ยห่างกันแค่1พยางค์แต่อนาคตห่างกันไกลมากเลยนะครับทั้งหมด10ข้อนี้นะครับเป็นแนวความคิดที่ผมเองก็ใช้ในการบอกกับตัวเองสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ต้องบอกทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าผมก็ไม่ใช่คนหนึ่งที่จะทำทั้ง10ข้อนี้ได้แบบดียอดเยี่ยมนะครับก็ยังเป็นสิ่งที่เราจะต้องคอย remind ตัวเองตลอดเวลานะครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็มักจะขี้เกียจแล้วก็มักที่จะเคยชินกับนิสัยที่มันให้ความสุขในปัจจุบันแต่ทำให้อนาคตมันย่ำแย่สุดท้ายครับผมฝากเรื่องนี้แล้วกันนะครับว่าผมเชื่อนะครับว่าความคิดของมนุษย์เราเนี่ยกำหนดการกระทำและการกระทำกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตแต่ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนความคิดนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าความคิดของเรามันเป็นเหมือนกับฟองน้ำมันอยู่ใกล้อะไรมันก็จะดูดซับสิ่งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมที่เราอยู่ถ้าผู้คนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยคุยกันแต่ถึงเรื่องของคนอื่นดารานินทาคนโน้นคนนั้นคนนี้พูดถึงแต่เรื่องของสิ่งของที่มันเป็นหนี้สินอันที่2คือสื่อที่เราเสพเรามักจะเสพสื่อเรามักจะดูโซเชียลเรามักจะติดตามเพจประเภทไหนประเภทให้ความบันเทิงอย่างเดียวประเภทไร้สาระหรือประเภทที่ มีเรื่องของการทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยแน่นอนครับชีวิตเราไม่สามารถที่จะซีเรียสได้ตลอดเวลานะครับแต่ก็เราก็ไม่สามารถที่จะ relax ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสรับฟังด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีแนวความคิดอันไหนนะฮะที่สามารถทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ